สวัสดีค่ะ นางบ้านป่าสวีเดน เบิ่งพี่น้องฝนตก ฝนตกแบบแรงเลย ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะท่านผู้ชม อยู่นี่ก็คือฮอดบ้าน อยู่บ้านก็คือฮอดนี่ โอ้ย จังแม่นจังใดคนเรา มันที่ละพี่น้อง ตกแฮงอีหลีเด้ โอ้ ตอนนี้หน่อยไปหาสอนหวกเนาะพี่น้องเนาะ นี่แบบนี้ เลิกโรงเรียนมาแล่นลงทงไปหาสอนหวก หาสอนไอ้ แมงอีดแมงละง่ำ หวกกบหวกเขียดแต่หน้าบู๊ยม่วน ม่วนกุ๊บ อยู่นี่บ่มีหยัง มีแต่ต้นไม้ <laughs> ลงน้ำก็บ่ได้มันหนาว อืม บ่คืออยู่บ้านเราเด้พี่น้อง คันบ้านเราแบบนั้นหาไปหาเก็บอีปูเนาะ หาเก็บอีปูบักหอย บู๊ย ชีวิตแต่ก่อนน่ะมีความสุขอีหลีเดะ ซุมื้อนี้หายากอยู่ อยากได้บรรยากาศแบบนั้นคืนมาก็คือสิบ่มีดอก บ้านเมืองพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ตกอีกนี่ ตกเบิดมื้อเลย นี่เปียกตลอดเลย กระดิกตัวบ่ได้เลย ถ้าอยู่บ่ได้ไปไสพี่น้อง บ่ได้ไปทำงานดอก ฝนตกพรำพรำ Snart Snart kommer igen. เดี๋ยว จักหน่อยมันก็ตกอีกนี่พี่น้อง มันมันเซาเมื่อยอยู่ <laughs> ฝนน่ะ จักหน่อยมันเซาเมื่อยมันก็สิตกอีก อืม